ครับท่านผู้ชมครับก็นานแล้วมาเลยติดตามตัวสะพานในลำน้ำโขงสักทีวันนี้บ่าวบึงกาฬพาท่านผู้ชม มาดูมาลุย เสาโยงเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ว่าไปถึงไหนยังไงนะครับนี่เลยนะครับ ก็มาเที่ยวนี้ก็ได้ ต้นละ2เส้นนะครับท่านผู้ชม ต้นละ2เส้นแล้วเสา โยง เชือกโยงสะพานนะครับ เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ชนกันเองนะครับปีใหม่ก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ชนกันหรือเปล่านะครับก็งานก็ ค่อนข้างจะช้าพอสมควรนะครับงานนะครับ นี่เลยนะครับ จะช้าก็ไม่ช้านะครับ เสาที่2ที่3ก็ได้มาแล้วนะครับ2เส้นนะครับ เชือกโยงหรือ ตัว โยงสะพานนะครับนี่เลย จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับต้นที่1ที่2ได้2เส้นแล้ว4เส้นแล้วนะครับท่านผู้ชม6เส้นนะทั้งหมดจะเป็นต้นละ12โอ้ก็อีก นานพอสมควร ปีใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะชนกันไหมล่ะนะครับ น้ำก็ลดเยอะแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมแต่เขาก็ทำของเขาอยู่นะ แต่ทำช้างานมันยากนะครับ ทำไปก็ต้องหยุดไปพอทำเทบล็อกหนึ่งก็ต้องหยุดให้จนกว่า ปูนจะแข็งมาอย่างนี้ถึงจะเริ่มกลับมาทำใหม่อ้าวก็ เป็นเรื่องของใครของมันนะเราก็ รายงานไปนะครับนี่เลยนะครับต้น ขวามือได้2เส้นแล้วนะครับสำหรับเชือกโยงนะครับ ตัวไปน้องก็โอนโยงมาตั้งนานแล้ว2นะครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดงานหล่อตัวสะพานในลำน้ำโขง มาฝาก FC กันนะครับ ต้นนี้ยัง ไม่ได้2เส้นนะครับได้ข่าวว่าอีก วันทั้งวันก็จะได้แล้วล่ะต้นนี้นะ จะได้แล้วนะครับ2เส้นเหมือนกันนะครับเขากำลังเตรียมการที่จะยกขึ้นเส้นที่2อยู่นะครับต้นนี้นะ แต่ฝั่งของประเทศไทยต้นนี้ก็โอ้โยงงานมาตั้งนานแล้ว2เส้นนะครับ ยาวด้วยตัวสะพานนะครับยาวจริงๆเห็นว่าจะเพิ่มเห็นว่าจะเพิ่มต้นที่ เพิ่ม เส้นที่3แล้วนะต้นนี้นะต้นฝั่งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ได้2เส้นแล้วต้นนั้นก็ได้2เส้นนะครับต้น ฝั่งแม่น้ำโขงของนู้นไกลๆนู้นก็เดี๋ยวก็เพิ่มแล้วนะครับเพิ่มได้3เส้นที่3แล้วว่าอย่างนี้นะ คอยดูที่3ตามมาหรือเปล่าเหมือนกันก็จะมา รายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นช่วงๆนะครับ นี่ได้มาตั้งนานแล้วครับ2เส้น ยังไม่ขยับเป็นเส้นที่3นะครับเอาเราเส้นที่3ไม่เกินวัน2วันนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะ น้ำโขงไหลนิ่งนะครับไหลไม่แรงแล้วนะครับเดือนนี้แล้วนะก็เดือนกัน ตุลาพฤศจิกาน้ำโขงก็ อย่างนี้นะครับไหล ไม่เชี่ยวนะครับไหลเอื่อยนะครับ เอาความคืบหน้างาน หล่อตัวสะพานในน้ำโขงมาฝากแพร แฟนๆกันนะครับ ก็ไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะครับ เที่ยวที่แล้วได้เสา2เส้น2เสานะครับเที่ยวนี้ได้3และอีกเสา1นะครับ ในเสานี้ครับ ยังได้เส้นเดียวอยู่ <laughs> 2เสาฝั่งประเทศลาวได้แล้วครับ2เส้นนะ อันนี้ฝั่งประเทศไทยนะครับบนพื้นดินฝั่งประเทศไทย ก็ไม่ห่างกันนะครับอยู่ประมาณสัก9บล็อกก็ชนแล้วฝั่ง บนพื้นดินนะครับท่านผู้ชมโอ้9บล็อกนี่ก็นานอยู่นะก็จะรอเสร็จก็โอ้ ปีใหม่ก็คงไม่เสร็จนะ แต่วันสงกรานต์นั่นแหละถึงจะเสร็จนะครับ งานเดินค่อนข้างช้านะครับไม่รู้เป็นยังไง <laughs> ทีแรกก็บอกน้ำติดน้ำติดฝนพอติด <laughs> พอ ฝนไม่มี น้ำไม่มีก็ไม่รู้จะ อ้างอะไรละ <laughs> ก็ว่ากันไปก็เขาก็คงทำของเขาอยากจะให้เสร็จเหมือนกันนะครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ น้ำโขงไหล นิ่งนะครับไม่ไหลแรงนะครับ คนงานมีอยู่นะครับข้างบนอยู่ข้างบนเขากำลังทำงานกันอยู่ แต่มันมองไม่เห็น มันสูง นี่นะครับ เขาทำงานของเขาอยู่ไม่รู้ว่าทำอะไรก็คงทำ ต่อตัวสะพานนี่แหละนะ กว่าจะได้แต่ละบล็อกละบล็อกโอ้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ตัวละ2บล็อก2บล็อก2บล็อก8 4ต้นก็8บล็อกกันนะซ้ายขวา ทำฝั่งนี้เสร็จบล็อกนี้เสร็จก็ไปต้องไปทำทั้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น บนพื้นดินนะครับแท้ๆของฝั่งประเทศไทย เอามาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนี่เลยนะครับ อีกประมาณ9บล็อกนะหรือ10บล็อกเนี่ยก็ชนกันนะครับตรงนี้นะบนพื้นดินกันในน้ำนี่นะครับ อ้าวจะเป็นยังไงจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็เราก็ ดูมีหน้าที่ดูผล งานก็มีหน้าที่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ช้าไม่นานก็คงเสร็จนะครับเดี๋ยวมันย้ายเมื่อทำแล้วมันก็ต้องเสร็จอยู่ดีนะครับท่านผู้ชม